กิจกรรมยามแรง คุณย่าพาเบ๊บเบ๊บเตะลูกบอลไม่มีเพื่อน ปีก็ไปทำงานไม่มีผู้ชายย่าเตะบอลเป็นเพื่อนเลย พี่แมทริกอะยังไม่เดินเนี่ยก็ยังไม่ได้เตะบอล เตะบอลกับพี่เบฟเนี่ยเป็นเพื่อนพี่เบฟดิใช่ไหมแมทริกครับ พี่แมทริกครับผม แมทแมท แมทแมท เฮ้ย อย่าออกจากรถเด้อ อย่าออกจากรถเด้อครับ พี่แมทครับพี่แมทคนหล่อของหมามีครับ แมทคนหล่อครับ ตาโล พี่เบฟ โอ้ ไปเลยไปเลย วันนี้รดน้ำต้นไม้แล้วพี่เบฟ
ไป เตะเลย เตะ เตะเอ้า
<laughs> เอ้า เก่งตังเลย <laughs>
พี่แมทพี่แมทพี่แมทอ้าว อ้าว
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหน
อยู่ไหนนะได้ยัง
อยู่ไหน
อ๋อได้แล้วเหรอคะค่ะของเราเก่งมากเลยลูกมาเอามา โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วเร็ว ลุกขึ้นแล้วค่ะ
ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นแล้วแล้วแล้วปัดด้วยลูกปัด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 ลูกโอเคลุกขึ้นค่ะ เก่งมากพี่เว็บเก่งค่ะ
รออยู่รออยู่
โอเค <laughs> เร็วเหมือนเร็ว อย่าออกถนนนะมาทางนี้ลูกมา
เลี้ยงอะไรนั่นมากลับมา
ปิ้ว
โอ้ เอาเตะเลยโอ้
<laughs> ปิ้วกันวะ <laughs> น้องขนังเบิ่งดีเหรอน้อง โอ้ โอ้ <laughs> อะไร อะไร
เตะ โอ้เตะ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 
โอ้ ลมซะเนาะ
โอ้
<laughs>
มา
<laughs>
ไฟแดงไม่
เอาไหนยายอยู่ไหนอะสันมันอยู่ข้างใต้
ไปไหน
อยู่ใต้
ไหน
กระบะไหนอะสันเลยนั่งลงเมื่อยผอมบ่เหรอ ดูซิมันอยู่ตรงไหนอะลูกมันเป็นลมบ่
น้องน้องกี่โต๊ะ
เอาไปดูน้องก่อน น้องน้อง
อยู่ไหน เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย พี่แมทริกครับผมไม่ลงไม่ลงมามีเหนื่อยไม่อุ้มหรอกนั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งเห็นไหมดู ดูพี่เบฟที่น่ะ
ไหนล่ะ มามาเร็ว เอ้ ไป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 
เออเข้าอีกแล้ว
ไปไหนล่ะ
นี่ไหน นี่ไงฝั่งนี้ไงพี่เบฟ
เจอยัง
โอเคเก่ง โอ้
เอ้าเอ้า
โอ้
เอ้าเป็นยังไงก่อน
<laughs> ขาแล้วสิอ่อนเอื่อย ว้าว ม่วนหลาย <laughs> เล่นเลยลูกใช้พลังให้เต็มที่ให้สุดๆไปเลย <laughs> คุณน้ำม่วนหลาย <laughs> บ่ร้านกับ บ่ร้านกับย่ายล่ะบ่ได้นอกก่อนมื้อนี้
เอ้า เอ้า เอ้าพี่แม่ทำอะไร
เอ้า
มา
โดนหัวตัวเอง
มาเร็ว มาเร็ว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 
อืม อืม
เอ้า เอ้า เอ้า
อืม
เอ้า
เศร้าหาบหาบเหรอ
เอ้า เอ้า เอ้า
ไปอีกแล้วพี่เบี้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอเค ค่ะ เอ้า
โดนหัวจากของ
<laughs> พี่เบ๊มันไปทางนู้นนะลูก เอามา ระวังล้มนะคะ
ใหญ่แน่ละพ่อลม
นอกจากเพิ่นสิเมื่อยคักๆเพิ่นอ่อนแรงเพิ่นก็สิแบบแล่นล้มเล่นเมื่อย <laughs> โอ้ <laughs> กองขากันเด้อยายกับหลาน
หยุด หยุด หยุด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 
ของเล่นพี่แมทหล่น ของเล่นพี่แมทหล่นเหรอลูก ครับพี่แมทครับเอาไหมเนี่ยมันมีเอาให้มีเก็บให้นี่อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับฟันขึ้นสองซี่แล้วนะครับผมหัวยุงกัดเพิ่น ยุงน่าจะกัดตรงนี้ ใช่ไหมครับ
พักก่อนได้ไหมนี่
<laughs> พักได้ไหมพักเบรกได้ไหมลูก
พักได้ไหม
โอ้ย
อ้าว
พักบ่ได้ มันได้เล่นแล้ว energy เยอะ หอ หอหอ แมทิกทำอะไรแมทิกทำอะไร แมทิกอยู่ไหน อยู่นี่กระโปรง เหงื่อออก มันร้อนใช่ไหมลูกเหงื่อออก ผมไหมผมบาง
พักก่อนพักก่อน
ผมบางผมคือกระโมมกระโมมเขาเถอะ
พักก่อนพี่
ผมแดง
พักแป๊บนึงกินน้ำก่อนพี่
<laughs>
ใช่ไหมพี่
ย่าเหนื่อยแล้วนะเบฟ ย่าเหนื่อยแล้วเห็นไหมน่ะย่านั่งพัก เนี่ย ฮามี
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อน
โอ้บังเอิญแม่มาเนี่ยโอเคไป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 วิ่ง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  ไป อ้าว อย่าเตะออกไปข้างนอกลูกเดี๋ยวรถมาพี่เบบรอมามีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมามีเหยียบให้ว่าจะเป็นถ่า มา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 เล่นในบ้านเราลูก อ่ะหยิบมาหยิบมาโอเคหยิบมานี่มาเร็วๆรถมารถมา เฮ้ยมอไซค์มา เออไปรถมารถมารถมา เออโกบังพร้อมไปไปบายบายพอ ไปปิ้ว
เอามาหาจ๋าได้เอามา
มาหาจ๋าเร็วๆไป ไปเก็บบอลเร็วๆ ไม่เอาไม่ไปไม่ไปลูก โนไม่เอาค่ะเดี๋ยวแมวมาเดี๋ยวแมวมันจะกัดไป ไปเลย ไปเลยค่ะปิ้ว
โอ้ เก่ง
เดี๋ยวพักเบรกกินน้ำไหมไปกินน้ำไหมคะ เดี๋ยวพักเบรกกินน้ำไหมลูกฮะ ไป ไปกินน้ำเย็นๆไป
ลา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 
<laughs>
ลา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 
เรียนว่ามีเมื่อย ไปกินน้ำก่อนไปเร็ว
กินน้ำก่อนนะ
กินน้ำก่อน